สวัสดีครับ พวกเราวง
ชบาแก้ว
ผมมิวอดิศรม่วงเข้ม เป็นนักร้องนำครับผม
ผมตามครับผม สุปนายสุภรัตน์สะดวกดีเล่นกีตาร์ครับผม
ผมแบงค์ค่ะ เอ้ยแบงค์ครับอัศดาผู้มูลเล่นกีตาร์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายพรเทพบุญรักษาครับ ชื่อเล่นชื่อไอซ์ครับ เล่นเบลเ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 ล
สวัสดีครับ ผมสไปายครับ หรือว่านายปณิธานปานสกุล เล่นคีย์บอร์ดครับ
สวัสดีครับ ผมพิวนายพัชรพลพลแสน ฉายากระเดื่องน้ำแนม เล่นกลองครับ
แล้วทุกคนจะพบกับพวกเราได้ในโครง
โครงการ
ดนตรี
สร้างคุณค่าชีวิต
แล้วเจอกัน
รุ่งแจ้งแสงทองสาส่องพระสุธา วิหงนกกาทลาบินรอ ออกไปหากินกลางดวงตะวันที่ข้าวกลางนาแล้วมาแบ่งกันลูกน้อยหลับฝันอยู่ชายป่าโนน แม่นกพ่อนกอยู่ปลายนานี้ มีความรักที่ผูกพัน ไปเบียดเสียดสีฟังดังเพลงท้ายทุ่ง น้ำหอมน้ำปรุงกลิ่นแซมแก้มอ่อน เกี่ยวก้อยแขนควงชวนชมแสงจันทร์กระท่อมท้ายนาเราเคยสุขสันต์พ่อแม่ลงนาอยู่ชายป่าโนน เด็กๆเลี้ยงควายอยู่ปลายนานี้ มีชีวิตที่สัมพันธ์ ตัดป่านาก็เหี่ยวเฉา แดดเผาข้าวก็แห้งตายตัดป่านาก็ท่วมท้นน้ำล้นน้ำก็ท่วมนา หมดป่า นาโลกจมหายหมดน้ำนาโลกคนกระจายก็ต้องไปขายตัวเอง ตัดป่ากันเข้าไปตัดให้ไว้ให้วอด สร้างเป็นรีสอร์ทรอรับน้ำป่า นกเขาทิ้งคอนชาวนาทิ้งเขียวเหลือเพียงชีวิตสูบโตเสียเสียวพ่อแม่ขายแรงอยู่ในเมืองโน้น เด็กๆขายตัวอยู่ในเมืองนี้โสเภณีเป็นพยาน